สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ กันอีกแล้วนะฮะก็ใครหลายๆคนนะครับอาทิตย์ที่แล้วไม่ทันคัน CB หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันที่แล้วต้องมาดูคันนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยวิ่งน้อยด้วยนะคุณผู้ชมคันนั้นวิ่งประมาณ สี่หมื่น ใช่ไหมอ่าคันนี้วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย กิโลเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมสวยมากสวยยันแผงคอมอกก็ยังอยู่นะครับผมนะสภาพโดยรวม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเดี๋ยวมาแบบ close up กันช้าๆชัดๆกันเลยดีกว่านะครับผมพัฒนามุมกล้องกันนิดนึงหลายคนบอกเวียนหัวมุมกล้องหมุนเร็วเกินไปเราก็จัดให้นะครับผมเรารับฟังผู้บริโภคอยู่แล้วนะฮะอ่านี่นะครับผมยางนะครับยังมีแถบสีอยู่นะฮะวิ่งมาแค่หมื่นต้นๆนะครับดอกยางยังเยอะอยู่นะคุณผู้ชมนะล้อแม็กสวยเดิมโรงงานสีดำนะครับผมและเป็น tubeless ขอบสิบเจ็ดด้วยหายางง่ายนะครับผมอ่าแล้วก็มีเป็นด้วยความที่มันเป็น tubeless เนี่ยโดนตะปูต่ำมันก็ไม่ปุ้งทีเดียวนะครับก็คือมันจะค่อยๆซึมเพราะฉะนั้นเราใส่ลมแล้วบขี่บดไปก่อนได้ไปปะไป stream ได้นะครับผมแชร์ความรู้กันไปนะฮะอันนี้เป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับปั๊ม Nissin เลยนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวทุกอย่างเป็น แอล อี ดี หมดแล้วเขาเลยเรียกกันว่า Full แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้ตอนออกมาคือฮามากๆเพราะว่ามันเป็นคลาสสิกไฟกลมสมัยก่อนเนี่ยรถสไตล์นี้ไม่ค่อยมีสไตล์ไฟกลมเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยออก M Slash มาบ้างนะฮะอ่าออกแบบแนวแบบว่า Naked นะครับมันก็จะออกเป็นแนวแบบ ไฟหน้าแบบโฉบเฉี่ยวเป็นหลักนะฮะพอ Honda ออกตัวนี้มาผมว่าสร้างเสียงฮือฮาได้ดีทีเดียวนะครับผมล็อกบล็อกเครื่องของเขานะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะ simple เลยนะครับไม่ได้มีวาล์วแปรผันอะไรนะฮะข้อดีก็คืออ่า simple is the best คือมันไม่มีอะไรจุกจิกกวนใจนะครับผมข้อดีของเขานะแล้วก็ด้วยยุคด้วยสมัยนะครับถังหน้ายังหล่อจริงแต่ว่าซ่อนอยู่ภายในที่เป็นโลหะแล้วครอบทับด้วยวัสดุพลาสติก เอ บี เอส เกิดอะไรขึ้นสมมุติเกิดรอยสมัยก่อนเป็นถังเหล็กนะฮะคุณต้องยกทั้งถังไปทำสีใหม่ลงเคลือบใหม่นู่นนี่นั่นแต่ปัจจุบันเกิดรอยใช่ไหมครับคุณก็เปลี่ยน part อะไหล่หลักร้อยบาทถูกมากๆครับคุณผู้ชมแต่ข้อเสียของเขาก็คือ อ่าพอมันไม่ใช่ถังเหล็กที่โผล่มาตรงนี้แล้วเนี่ยไอตัวกระเป๋าแม่เหล็กอ่ะก็จะไม่สามารถดูดกับถังได้แล้วนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ใครก็ไม่ค่อยใช้กันแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเป็นถังเหล็กแล้วคุณไปใช้แม่เหล็กแบบนั้นอ่ะโดนซิปโดนอะไรนิดนึงอ่ะคือมันเป็นรอยที่ถังเลยนะครับมันก็จะ รถไม่สวยนะครับผมประมาณนั้นปั๊มปั๊มหลังเป็นของนิสซินนะครับ swing arm และ monoshock อันนี้นุ่มมากนะครับ monoshock เนี่ยเขาซับแรงได้ดีมากๆเลยรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็ด้านนี้นะฮะอ่าโซ่สเตอร์พร้อมใช้งานนะครับผมสภาพโดยรวมถือว่ายังสดใช้ได้นี่ฮะมาดูแคร้งเครื่องกันดีกว่าปะเก็นเดิมยังอยู่เลยนะครับผมปะเก็นเดิมนะครับแล้วก็คุณดูฮะว่าขี้เกลือเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับหัวเครื่องสวยเฟรมเครื่องใสนะครับเฟรมเครื่องนี้ไม่มีทำมานะฮะอ่ะสภาพโดยรวมถือว่าดีใช้ได้นะครับผมปลอกแฮนด์ผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับกระจกตัดแสงอันนี้มุมดีไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับมุมดีแล้ววิสัยทัศน์กว้างใช้ได้เลยติดฟิล์มกันรอยข้างหน้ามาเรียบร้อยเบาะเดิมโรงงานมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ จับถ้อยเสียให้ดูปึ๊บ นี่นะจับตรงคอท่อให้ดูปึ๊บ นี่นะครับมา รถไม่มีล้มไม่มีชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผมอ่าเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับรถสองมือนะฮะถือว่าดูแลมาดีมากๆวิ่งมาน้อยสุดๆเลยนะครับผมมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะราคาเร้าใจอีกต่างหากประเด็นเลยนะฮะ ประเด็นเลยคือราคานี้เร้าใจมากๆนะครับ ควันขาวไม่มี นะครับผม อ่าควันขาวไม่มีเครื่องดีเครื่องสดเครื่องใหม่นี่ขนาดแบบแผงคอคอกพีซอะไรพวกนี้ยังสดเลยนะครับคุณผู้ชมครับมา ดูไฟเลี้ยวนะฮะไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับผม นี่ รถพึ่งล้างเลยนะครับนี่ล้างขัดเคลือบให้เรียบร้อย นะฮะโอเคมาด้านหน้าด้านหลังนี่ไฟเลี้ยวแบบฝังเอาไว้ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาติดครบหมดไฟท้ายติดนะครับผมอ่าเรียบร้อยพร้อมใช้งานนี่รอบนะครับผมอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับผมนะนิ่งๆนะฮะไม่มีแบบแกว่งขึ้นไปสูงๆต่ำๆแบบนั้นนะครับตัวนี้ข้อดีของเขามีไฟบอกเกียร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วก็นี่ครับโอ้เอเวอเรสต์สี่สิบเอ็ดโลลิตรประหยัดน้ำมันมากๆครับคุณผู้ชมนะใกล้เคียงกับสกูปปี้เลยนะครับผมประหยัดจริงๆแล้วก็โช้คหน้าของเขาได้โชว่าแท้นะครับคุณผู้ชมครับแน่ เพราะฉะนั้นเป็น upside down ด้วยขออนุญาตดับเครื่องครับ พอโช้คหน้าเป็น upside down แล้วเป็นของโชว่าเนี่ยความนุ่มมันเกิดแน่นอนนะครับ ตอนเขาออกมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหคนก็ฮือฮากันมาก เพราะว่า upside down เนี่ยส่วนใหญ่จะใส่ให้กับรถบิ๊กไบค์ไซส์ใหญ่นะครับผมมันซับแรงกระแทกได้ดี เจอหลุมเจอลูกระนาดอะไรพวกนี้มันดีนะครับผมใช้ได้เลยนะเอามาใส่ให้ในเครื่องบล็อกนี้ไอในเครื่องพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีแบบนี้นะฮือฮากันมากตอนนั้นนะครับผมมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่าคันที่แล้วผมขายไป สามหกเก้า วิ่ง สี่หมื่น โล คันนี้ครับผมวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โล ขาย สามหมื่นหกพันเก้าร้อย รวมส่งเช่นเดียวกัน ใครชอบความสดความใหม่นะครับผมอึดถึกทนเน้นใช้ยาวๆนะฮะ แล้วชอบสีเทาแลมโบตัวนี้ มันดูภูมิฐานดีอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะฮะ ไม่ควรพลาดเลย สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงราคายังกับขี่เวฟครับคุณผู้ชมครับ ใครเบื่อที่จะขี่เวฟแล้วอยากจะแบบขี่เป็นทรงแบบเน้นภูมิฐานเน้น performance นะครับผมต้องดู ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เลยแล้วมันคลาสสิก modern ด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟกลมแต่งสนุกนะครับผม custom ได้ดีนะฮะอ่ะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทถูกมากได้รถหัวฉีด upside down ด้วยนะฮะประหยัดน้ำมันระดับ สี่สิบ โลลิตรนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ใช้งานธรรมดาทั่วไปในชีวิตประจำวันได้เลย ผมเห็นพี่ๆไรเดอร์ก็เอารุ่นนี้ไปใช้ด้วยเหมือนกันนะครับ ด้วยความที่มันเป็น Honda เนาะอารมณ์อะไรอะไรพวกนี้มันหาง่ายนะครับ และอึดถึกทนเป็นธรรมดา ศูนย์บริการทั่วประเทศไทยกันอยู่แล้วนะครับผมประหยัดน้ำมันอีกต่างหากขับแล้วนุ่มขับแล้วสนุกขับได้ทั้งวันไม่มีเบื่อนะฮะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงนะครับอ่ะพวกอยุธยาปทุมธานีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายสมมุติลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอน อย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับส่งตรงถึงหัวกระไดหน้าบ้านท่านเลยนะฮะอันนี้เรื่องการจัดส่งบริการที่สองตัวเช็คสกรีน ยี่สิบ จุด ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ตอนนี้จะเข้าสู่ สามสิบ จุดแล้วนะครับละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับผมคันนี้เนี่ยตัวเช็คแล้วนะฮะก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้เพราะมันเริ่มกระด้างแล้วและจุดสำคัญเลยคือเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เลยนะครับอ่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้เลยเพราะว่าแบตเตอรี่ลูกเดิมเนี่ยคือถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่มันเริ่มแบบหนืดๆแล้วนะฮะเวลาจะสตาร์ทมันจะวืดนิดนึงเราค่อยติดนะครับเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนเลยนะครับทั้งๆที่ค่าแอมป์มันก็ยังได้อยู่แต่อันนี้เปลี่ยนให้เลยลูกค้าจะได้ใช้งานกันยาวๆได้เลยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วนะครับอ่าแบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วใช้งานได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องยนต์นะครับต่างหากจากทาง WOLFPER Bike เองให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ถูกมาก สามหมื่น กลางเองเท่านั้นเองนะฮะรวมส่งรวม service เปลี่ยนแบตอะไรให้เสร็จสรรพหมดแล้วด้วยนะครับพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวรถถูกที่ไหนก็มีครับหาได้ที่ไหนก็ได้นะฮะแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงนะครับผมตรงที WOLFPER Bike เลยนะครับอ่ะใครอยากจะขายรถอยากจะ turn กับคันนี้สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยเราแปะไว้ให้เรียบร้อยและ ไอ ดี ไลน์ แอท ดับเบิลยู หกสามห้า ใส่ แอท นำหน้าก่อนด้วยนะฮะ ดับเบิลยู หกสามห้า เรารับซื้อให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับได้รับเงินค่อยปล่อยรถนะแฟร์ๆกันไปเลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปชม XSR กันต่อดีกว่านะครับคันนี้จองก่อนได้ก่อนช้าอดนะบางที สิบยี่สิบ นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ Yamaha XSR นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้รถมือเดียวนะครับผมนี่ซื้อออกป้ายแดงนะฮะรถมือเดียวเลยนะครับคันนี้แต่งจะเต็มทั้งคันจริงๆครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาไล่กันเลยดีกว่านะฮะอันดับแรกเลยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะคือปั๊มเบรกกับคลัตช์น้ำมันปกติ XSR เนี่ยเขาจะให้เป็นคลัตช์สายนะครับผมนะข้อดีของคลัตช์น้ำมันคือมันนุ่มแล้วมันสวยครับคุณผู้ชมอันดับแรกเลยปั๊มบนเนี่ยเขาเน้น performance นะครับเขาเปลี่ยนเป็นของ อาร์ ซี บี ปั๊มตู้ปลาทรงสวยไม่ว่าเบรกดีอีกด้วยคุณผู้ชมครับแต่ปั๊มเดิมนะฮะข้างล่างเนี่ยเขาใช้ปั๊มเดิมสอง pot ดีอยู่แล้วแต่ปั๊มบนเนี่ยเขาใช้ของ อาร์ ซี บี เลยนะครับอันนี้คือใช้ของดีนะอ่าเป็นพันอยู่เหมือนกันนะครับส่วนอันนี้แพงหน่อยนะครับผมคลัตช์น้ำมันชุดคลัตช์เห็นเขาบอก ห้าหกพัน นะฮะเพราะว่ามันมีปั๊มล่างด้วยนี่นี่นะฮะแล้วข้อดีคือไงรู้ไหมครับคือมันนุ่มมากคุณผู้ชมเนี่ยคือมันใช้ระบบน้ำมันตรงนี้นะมันก็เลยทดแรงไปได้เยอะมากๆนะครับแล้วค่อยมาเป็นสายตอนทางเข้าตรงนี้แค่นี้เองไม่ได้ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเครื่องยนต์นะฮะอ่าแค่มาเป็นตรงสายตรงนี้เพื่อใช้แรงดันน้ำมันจากตรงนี้นะครับพอมันทดแรงเนี่ยใส่สายถักขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะฮะมาเป็นคลัตช์ตรงนี้นะครับจากเดิมนะครับผมที่เป็นสายคลัตช์หนืดหนืดโอ้โหคุณดูดินิ้วเดียวสบายมากอะชิลมากๆนะครับแล้วเป็นของ อาร์ ซี บี ไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะปั๊มสวยอีกต่างหากนะครับคุณผู้ชมครับซ้ายขวาเป็น อาร์ ซี บี เลยนะฮะหล่อมากนะครับผมนะแข็งประเก็นเดิมทั้งหมดนะครับผมรถสภาพสวยดีใช้ได้นะฮะ ขาตั้งข้างเดิมนะครับมีเสริมตรงนี้นิดนึงเท่านั้นเองจะได้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับโซ่สเตอร์นะครับยังใช้งานได้นะฮะยังทู่ๆอยู่นะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยางหน้าหลังเขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยเห็นไหมฮะดอกยางตุ้มยางเนี่ยยังอยู่เลยอ่ะนี่ ให้ดูด้านนี้เดี๋ยวเห็นชัดกว่านี่ฮะตุ้มตุ้มตุ้มยางยังอยู่เลยนะครับผมนะมาดูฝั่งนี้กันบ้างมีริ้วรอยบ้างตรงนี้เขาเคยใส่แหวกท้ายนะครับตรงนี้ตรงนี้นะฮะมีริ้วรอยบ้างแล้วก็ตรงนี้ผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าหายไปซะทีเดียวทั้งหมดนะครับอาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่ะเราก็แจ้งกันไปตรงไหนเคยมีรอยเราก็บอกนะครับอ่ะพ่นอ่าถ้อยเสียนะครับริ้วรอยนะฮะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเคยมีริ้วมีรอยเราก็เก็บให้ฝั่งนี้ไม่เก็บครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรด้วยนะฮะแข้งเครื่องเดิมอันนี้สำคัญนะครับแข้งเครื่องเดิมไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นประกงประเก็นพวกนี้เดิมหมดนะครับผมถ้อยเสียพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยนะฮะแผงคอไม่มีคดงอดุ้งตัดดัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะก็ฝั่งนี้นะฮะ อ่าสายถักของโมรินนะครับอันนี้รู้สึกจะแท้ด้วยนะ โอ้มีหน้าเขาบอกชุดหนึ่งเนี่ยมีครึ่งหมื่นนะครับผมเนาะไอตัวแบบอ่าพวกแบบปั๊มคลัชอะไรพวกนี้นะฮะดิสเบรกนะครับอู้ยังเหลือๆเลยนะฮะยางหน้าแถบสียางโอ้โหนี่มีแถบสียางขู่ด้วยเห็นไหมฮะ ใส นะครับผมยางคือใหม่เลยนะฮะคุณจะเห็นว่าตุ้มปลายยางเนี่ยมีสี่แถวหนึ่ง สอง สาม สี่แสดงถึงความใหม่มากๆครึ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับแล้วเนื้อยางเนี่ย เนี่ยนะฮะจิกแล้วเด้งยืดหยุ่นครับใช้ยาวๆได้เลยกาดหม้อน้ำมีมาให้เรียบร้อยกาดตะแกรงไฟหน้ามีมาให้เรียบร้อยพร้อมออกทริปคันนี้นี่เขาใช้ออกทริปเช่นเดียวกันนะครับแต่เขาขอตะแกรงหลังออกนะครับผมเอาไปใช้แบบเรียกว่าเอาไปใช้กับอีกคันหนึ่งนะฮะคือตะแกรงหลังเนี่ยเขาเขาเป็นงานสร้างนะครับมันไม่ได้สวยอะไรผมก็เลยบอกว่าเออถอดออกไปเลยส่วนกระเป๋าหลังเขาขอไปใส่รถคันใหม่นะครับจุดตำหนินะครับผมก็จะเป็นเรื่องริ้วรอยซะมากกว่าแล้วก็มีเรื่องนี้อันนี้เขาติดฟิล์มมาให้ผมไม่ได้ลอกแต่อย่างใดนะครับแต่เริ่มมีมุมตรงนี้นะฮะแตกลายนิดนึงนะครับผมนะตีซะว่าถ้าไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนจะบอกว่ามีข่าวดีครับผมเดี๋ยวนี้นะฮะเดี๋ยวขอลิงก์กับผมก็ได้นะฮะมีกระจกครอบเรือนไมล์ให้เปลี่ยนแล้วหลักร้อยเท่านั้นนะครับไม่กี่ตังค์นะฮะเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงนะครับผมไม่ได้ต้องเปลี่ยนลบยกเรือนไมล์อะไรขนาดนั้นเพราะเขาเผื่อไว้คือจะสังเกตว่าไมล์ XSR เขาทำเผื่อ layer ไว้นะคือตรงนี้มันเป็นแค่กระจกนะครับแล้วลึกลงไปถึงจะเป็นจอเห็นไหมจอไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับคือมันเป็นสองชั้นนะครับคันนี้วิ่งมา สองหมื่น โลเท่านั้น สองหมื่นสองพัน โลนะกุญแจแท้ครบสองดอกเล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวนะครับผมนะถือว่าพร้อมใช้งานนะครับกระจกเดิมโรงงานนะวิสัยทัศน์ดีอยู่แล้วปลอกแฮนด์แบบกันลื่นกันลายอันนี้ดีใช้ได้ตุ้มไปแฮนด์เดิมโรงงานแต่เปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้แบบกันลื่นกันลายนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่า บิดเปิดกุญแจนี่จับถ้อยเสียนะครับให้ดูนะฮะว่าเครื่องเย็นๆนะอ่าหลายคนถามทำไมต้องจับถ้อยเสียคือเราจะได้รู้ไงว่าปั๊มติ๊กเวลาเย็นๆหัวฉีดเวลาเย็นๆหรือว่าเรือนลิ้นเด้งเวลาเย็นๆเนี่ยมันทำงานได้ปกติไหมถ้าเป็นรถคาบูก็จะได้ดูว่าคาบูติดง่ายไหมในอากาศเย็นๆเพราะบ้านเรานะบางทีหน้าฝนอะไรพวกนี้มันมีความชื้นสัมผัสนะครับผมถ้ามันติดง่ายมันเครื่องเย็นๆแล้วติดง่ายเนี่ยคุณก็ไม่ต้องหงุดหงิดไง นี่ฮะอ่าทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยหน้าจอนะครับผมมีไฟบอกเกียร์มาให้เรียบร้อยมีบอกความเร็วอันนี้รอบนะครับสมมติผมบิดรอบ รอบขึ้นแบบไม่เคอะเขินไม่มีอิดออดนะครับผมอันนี้เรียกว่าปั๊มติ๊กดี นี่นะฮะปั๊มติ๊กดีแน่นอนควันขาวไม่มีนะบิดให้ดูก่อน นี่นะครับผมนะโอ้โหสายคลัตช์คือตำแหน่งของก้านคลัตช์อ่ะมันพอดีกว่าของเดิมนะคือของเดิมมันจะรู้สึกสูงแล้วป้านไปหน่อยแต่ตัวเนี้ยพอจับเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันพอดีมากๆเลยอ่ะมันพอดีแบบสี่นิ้วได้เลยนะฮะสบายมากๆนะครับผมมาดูระบบไฟกันหน่อยไฟหน้าของเขาจะให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับอ่าโช้คหน้าเป็น upside down นะครับไม่ขี้เหร่เลยนะอ่ะแล้วก็นี่ครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ธรรมดาอันนี้เปลี่ยนง่ายหลักสิบบาทเท่านั้นนะครับไฟท้ายไฟเบรกติดครบเช็คมาให้เรียบร้อยสวิตช์ off run รวมมากับสวิตช์สตาร์ทปั๊บดับเครื่องโคตรง่ายสบายแห่นะครับผมอ่ะโดยหลักโดยรวมทั้งคันนะครับก็ของแต่งก็จัดเต็มเหมือนกันคือเป็นของแต่งที่เน้นเอาไว้ใช้งานเป็นหลักนะครับเกินขึ้นครึ่งหมื่นแน่ๆอยู่แล้วนะเพราะเฉพาะชุดอ่าคลาสเห็นเขาบอกว่า ห้าหกพัน แล้วนะครับผมนะจริงเท็จประการใดอันนี้ลูกค้าเป็นคนแจ้งมานะครับผมนะก็พร้อมใช้งานกันไปเลยนะครับกับรถสวยๆคันหนึ่งเปลี่ยนยางมาให้ใหม่เรียบร้อยหน้าหลังพร้อมใช้งานกุญแจแท้ครบสองดอกปั๊มบน อาร์ ซี บี ปั๊มคลัตช์ อาร์ ซี บี แท้ด้วยนะครับพร้อมใช้งาน สองหมื่น โลรถบ้านมือเดียวสีดำไม่มีล้มชนหนักกระแทกอะไรใดๆมาทั้งสิ้นมีริ้วรอยปะไปตามการใช้งานเก็บงานมาบ้างแล้วเรียบร้อยเรียกว่าดูเรียบร้อยดูสวยงามนะครับผมเปิดราคาแบบเร้าใจให้ของแต่งไปด้วย สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมราคานี้ไฟแลบเลยนะฮะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีอีกนะครับคุณผู้ชมบางบัวทองอะไรพวกนี้ฟรีหมดนะกรุงเทพปริมณฑลฟรีนะครับไม่มีจำกัดกิโลนะครับผมให้ฟรีหมดนครปฐมทั้งจังหวัดอะไรประมาณนี้เลยนะฮะอ่าส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยครับโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ เรียกว่าค่าใช้จ่ายถูกมากๆไม่เป็นภาระคุณผู้ชมเลยเพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปว่าโคราชชลบุรีเนี่ยห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้เรื่องแรกรับบริการที่สองตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับผมเราจัดการอ่า service ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะฮะคันนี้ใหม่เลยแล้วก็ริ้วรอยเก็บงานให้บ้างนะครับให้มันดูเรียบร้อยนะอ่าเรียกว่าสวยระดับหนึ่งขี่ไปไม่ขี้เหร่ไม่อายใครแน่นอนนะครับผมนะอันนี้บริการที่สองตรวจเช็คสกรีน service ของเหลวบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องครับตั้งหากของ WOLFPER Bike เองเลยหนึ่งเดือนมันไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคาเวฟนะคุณผู้ชมได้ของแต่งก็คุ้มแล้วนะฮะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสี่สิบกว่าโลลิตรนะฮะมีให้เห็นได้ไม่ยากเลยแล้วเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีของ Yamaha เนี่ยแชร์บล็อกกันได้แบบสบายๆนะทั้ง Exciter ทั้ง อาร์ สิบห้า ทั้ง เอ็ม ที สิบห้า นะครับผม XSR อีกเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีมีวาล์วแปรผัน วี วี เอ นะฮะลืมพูดได้ไงมีของแต่งตรงนี้สองข้างด้วยนะครับอันนี้ต้องซื้อเพิ่มนะอ่าเป็นแบบตัวครอบเข้าไปสวยๆหล่อๆมันจะได้ matching กับตัวด้านหลังแบบนี้นะครับผม คันนี้เรียกว่า สี่เก้าเก้า รวมครบจบทั้งของแต่งนะฮะพร้อมใช้งานเลยใช้กันยาวๆได้เลยนะครับผมสวยด้วยนะคันนี้นะห้ามพลาดผมว่าคันนี้นี่ไปไวแน่ๆเลยนะฮะอ่ะใครอยากจะ turn รถใครอยากจะขายรถเรารับซื้อให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับผมทักไลน์มาได้เลยสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้หรือ ไอ ดี ไลน์ at sign หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัว หกสามห้า at ดับเบิลยู หกสามห้า ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมทักไลน์มาได้เลยนะอ่ะแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับไปติดตามกันไว้ได้เลยเราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนถูกตาต้องใจคันไหนนะฮะคุณสามารถทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับตอนเย็นๆผมจะลงรูปให้ดูนะฮะว่าคันนี้นะพรุ่งนี้มีรีวิวนะครับผมถ้าเป็นรุ่นที่ชอบรุ่นที่ใช่หาอยู่ทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมคุยรายละเอียดได้นะครับว่าวิ่งเท่าไหร่ปีอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเดี๋ยวไปชม XSR อีกคันกันเลยดีกว่านะครับคันนั้นจะเป็นแนวเดิมๆนะครับ นี่มาที่สุดหล่ออีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น XSR ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมรถบ้านมือเดียวเช่นเดียวกันนะ book service มีนะครับคู่มือมีนะครับผมแล้วก็เข้าศูนย์แค่พันโลแรกนะครับเข้าข้างนอกเดี๋ยวนี้คนนิยมเข้าข้างนอกกันเยอะเนาะเอ่อวิ่งมา สองหมื่นสามพัน โลนะครับวิ่งมาเท่ากับคันที่เมื่อกี้นั่นแหละฮะแต่คันนี้คือจะสภาพเดิมๆเน้นว่าได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางหน้าหลังเดิมเลยนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่เรียกว่าวัยกลางคนนะฮะเอ่อแล้วก็เป็นคนที่ขับรถคลาสสิกมาหลายคันคือเน้นแบบขับแบบเขาบอกชีวิตเขาเขาขับไม่เกินแปดสิบเลยเต็มที่เร็วสุดๆไม่เคยเกินแปดสิบเลยนะฮะอ่ะก็มาดูยางครับคือแทบไม่สึกเลยดีกว่านะฮะเขาใช้ยางมาดีมากๆนะครับแล้วก็อ่านี่คือยางเดิมโรงงานนะครับจิกแล้วยังเด้งอยู่ด้วยนะฮะจอดในร่มนะครับผมอ่ะใช้ยางมาเรียกว่าทนุถนอมรถมากๆนะครับยางแทบไม่สึกเลยนะฮะอ่านี่ข้อแรกนะครับดิสเบรกนะครับผมอาจจะมีคราบขี้เกลือบ้างเป็นธรรมชาติของเขานะฮะของโลหะที่มันเกิดออกซิเดชันได้แต่เปลี่ยนผ้าเบรกมาบ่อยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยสึกน้อยนะครับทั้งที่มัน สองหมื่น โลนะฮะก็ถือว่าสภาพยังดีเอาจริงๆนะคันนี้สภาพมันเหมือนหมื่นโลแค่นั้นแหละเต็มที่เลยนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับ Wolfper Bike นะมายังไงไปอย่างนั้นนะครับไม่เราไม่ยุ่งนะครับผมท่อไอเสียเราพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้นะครับอันนี้ผสมเองนะฮะมันจะทนสนิมและทนความร้อนด้วยนะครับเป็นสูตรของ Wolfper Bike ที่ใช้มาหลายปีแล้วนะฮะอ่ะตรงส่วนแคร้งเครื่องพวกนี้นะครับผมนี่นะฮะ อ่าสวยสะอาดประกงประเก็นสะอาดตาไดสตาร์ทอาจจะมีแบบคราบบ้างเล็กน้อยแต่แสดงให้เห็นว่ามันเดิมแน่นอนนะครับคุณผู้ชมสัดส่วนข้างในเดิมหมดอันนี้มีทุกคันนะกิ๊บล็อกตรงเนี้ยผมไม่เข้าใจเลยทำไมใช้กิ๊บแล้วแบบไม่ตัดให้มาเรียบร้อยอันนี้คือจากโรงงานนะอ่ะ mark เดิมหัวน็อตใสเลยหม้อน้ำยังสวยมอกแผงคอยังครบไม่มีคดงอตอกดุ้งใดๆมาทั้งสิ้นเฟรมเดิมสวยใสเลยนะครับผมอ่าที่พักเท้าเบรกนะครับ สะอาดตานะอ่ะโอเค อันนี้ให้ดูกันรอบคันนะครับผมสภาพดีมากๆนะ มุมกล้องหลายคนบอกปวดหัวก็จัดให้นะครับ ค่อยๆไปแบบช้าๆชัดๆตูดสวยไฟท้ายสวยนะครับผมชุดสีสวยด้วยและเป็นสีลายกราฟิกปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะ มีโลโก้นูนตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ มันจะออกเป็นแนวแบบสติกเกอร์คำว่า XSR เนี่ยฉากหลังอ่ะมันจะออกเป็นแนวแบบเหมือนคาร์บอนนะฮะไม่ใช่รอยหรือว่าไม่ใช่รอยฟองน้ำนะ เป็นลายแบบเหมือนคาร์บอนนะครับ ดูดิบดูแบบเท่ดีนะครับผมแคร้งเครื่องฝั่งนี้สะอาดเช่นเดียวกันครับ ไม่มีขี้กงขี้เกลือใดๆทั้งสิ้นและแคร้งตัวที่เป็นโลหะเนี่ยสะอาดไม่มีชนหนักไม่มีแตกนะครับผมอ่าในส่วนของคลัชก็ยังดีนะครับ เห็นไหมอันนี้อย่างคันนี้เป็นเป็นคลัชสายธรรมดาเห็นไหมฮะแต่คันเมื่อกี้มันจะเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับผมอันนี้ก็เน้นสภาพเดิมๆเป็นหลักนะคลัตช์น้ำมันนะครับผมอ่ะก็ไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ มีตรงนี้เขาบอกเขาเคยพิงฝาบ้านมาหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็เลยจากที่มันปัดๆงอนมันนิดหนึ่งนิดเดียวเท่านี้ไม่มีผลกับการขับขี่นะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมเห็นไหมฮะจับได้ปกติถนัดเหมือนเดิม เบาะลายเดิมนะครับ จะมีปั๊มร้อนคำว่า Yamaha อยู่เรียบร้อยเลย แล้วเป็นเบาะแบบแนวแบบคล้ายๆกำมะหยี่กันลื่นแต่กันน้ำด้วยนะ อันนี้ดีมากๆ ถังถึงที่เป็นชุดพลาสติกสวยนะครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบมาดูเครื่องกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจับถ้อยเสียให้ดู คันนี้ก็ราคาพิเศษเร้าใจเช่นเดียวกันนะครับ จับถ้อยเสียให้ดูนะ เครื่องเย็นๆนะ มาสตาร์ทรถกันดีกว่า ทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับผม ควันขาวมาดูมีไหม นี่ควันขาวไม่มีนะครับผม ระบบไฟนะฮะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟ stop ไฟ pass นี่ ไฟ stop นะครับ ติดครบหมดนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยว ด้านหลังนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับ ไฟท้าย ไฟเบรกครบถ้วนนะครับผมใช้งานได้สวิตช์ off run ปิดง่ายๆ แค่นี้นะครับผมมีไฟบอกเกียร์ให้อยู่ตรงตำแหน่งนี้ ไฟบอกอ่าตัวนี้บอกความเร็ว บอกตำแหน่งเกียร์บอกรอบนะครับ ดูอ่าเรียกว่า modern แล้วก็คลาสสิกไปพร้อมๆกัน เรือนไมล์แบบทรงกลม แต่ว่าได้ไมล์ดิจิตอลไปนะครับผมเครื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี มีวาล์วแปรผัน อัตราบริโภคน้ำมันประมาณ สี่สิบ โลลิตร รองรับ อี ยี่สิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า และโซฮอเทคโนโลยีใหม่จากทาง Yamaha โช้คหน้า upside down ตัวนี้มีแต่งอีกนิดนึงคือแต่ horn นะครับ แต่นี่อลังการงานสร้างมากนะครับผมจำเป็นค่อยกดนะครับผมอ่าเรียกว่ากดแล้วเนี่ยเขาต้องหลีกทางให้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับ ราคาเร้าใจเปิดราคากันไปเลยนะฮะตัวนี้นะครับผมอ่ะเท่ากันเลยครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับใครที่เน้นปีสดก็คันนี้ใครที่เน้น performance ก็คันนู้นนะครับวิ่งเท่ากันคันนู้นได้ยางใหม่คันนี้ได้ปีใหม่นะครับผม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะราคานี้ในท้องตลาดสภาพสวยแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับหล่อเท่ดุดันแน่นอนนะฮะ สี่หมื่น เก้าพันเก้าร้อย ราคายังกะเวฟนะครับแต่มือหนึ่งนะเหยียบเกือบแสนเลยนะครับผมคันนี้คุ้มค่าครับคุณผู้ชมใครที่ต้องการความภูมิฐานขี่แล้วดูหล่อดูดีดูสุขุมนะครับต้องขี่ XSR เลยนะฮะรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike นะครับผม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็บริการที่สองตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เราถ่ายของเหลวให้เสร็จสรรพตั้งโซ่หยอดโซ่ให้เรียบร้อยแกะห่อพร้อมใช้ได้เลยทันทีเวลารถไปถึงนะครับบริการที่สามรับประกันตัวเครื่องจากทาง Yamaha จากทาง Wolfper Bike เองหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็อุ่นใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมวิ่งไปเลยนะฮะเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับคุณผู้ชมครับช้าอดแน่นอนจบจองกันไวนะ XSR ไม่เคยเหลือแม้แต่คันเดียวนะครับผมบางทีห้านาทีสิบนาทีไปกันเรียบร้อยแล้วอย่าคิดนานอย่าคิดช้านะครับผมโอกาสอยู่ในมือคุณรีบคว้าเอาไว้นะฮะรถที่สวยแล้วมีประกันจากทาง Wolfper Bike ด้วยนะครับอุ่นใจสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมอย่างน้อยมีคนดูแลให้คุณแน่นอนนะฮะสำหรับคน subscribe ที่เกือบจะ สองแสน คนแล้วนะครับขอบพระคุณทุกคนที่ subscribe นะครับและยังไม่ได้ subscribe อนาคตคุณต้องสับแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าเรานอกจากรีวิวขายเนี่ยเรายังมีความรู้ในการเลือกรถมือสองสอดแทรกไปให้ด้วยนะครับผมสอนอะไรหลายๆอย่างไปด้วยแบบไม่มีกักไม่มีห่วงนะครับแต่ก็ต้องบอกตรงๆนะทักมาถามตรงๆอาจจะไม่ได้นะเป็นวิชาชีพที่ให้เฉพาะคนที่ติดตามกับอ่า Wolfper Bike เท่านั้นนะครับผมนะโอเคนะครับผม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ช้าอดนะคุณผู้ชมนะ add ไลน์มาได้ที่ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า เอาบอกตรงว่าโทรไวที่สุดแล้วนะครับผมโทรไม่ติดโทรใหม่อะไรแบบนี้จะดีกว่านะคุณผู้ชมนะครับอ่ะใครที่อยากจะขายรถอยากจะ turn นะครับผมสามารถสแกน คิว อาร์ Code บน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยผมแปะไว้ให้เรียบร้อยหรือจะ add ไลน์มาง่ายๆผ่าน ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ ดับเบิลยู หก สาม ห้า ก็ได้นะครับผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า ง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะเรารับซื้อให้ราคาสูงรับ turn ก็ให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยคุณได้เงินก่อนค่อยปล่อยรถสบายใจหายห่วงกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยช่อง Wolfper Bike นะและไปตาม Facebook Wolfper Bike ด้วยนะครับเพราะว่าใน Facebook ตอนเย็นๆเนี่ยผมจะลงรูปตัวอย่างก่อนว่าคันไหนกำลังจะรีวิวในวันถัดไปนะครับผมถูกตาต้องใจคันไหน add ไลน์มาคุย add ไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับเราจะแจ้งรายละเอียดพวกอ่าปีรถใหม่อะไรพวกนี้ไปให้ก่อนเลยนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ